ครับคลิปนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนรูชาร์จ iPhone แปด Plus กันนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง ไอ แปด Plus นะอาการก็คือชาร์จแบตไม่เข้านะครับเราจะเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้นะครับตัวล่าง ตัวรูชาร์จอย่างเดียวนะครับสังเกตดูว่ารูชาร์จเขาพังมาเลยนะครับเขี้ยวเขี้ยวแทบไม่มีเลยนะครับเขี้ยวรูชาร์จข้างในคือพังออกมาเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ อันนี้ผมปิดกล้องไว้ก่อนนะครับ ผมจะเปลี่ยนคา body อย่างนี้เลยนะครับให้มันติดกับ body อย่างนี้เลย มันจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับในการ อย่างนี้เลยนะ ลักษณะนี้เลยนะผมจะเปลี่ยน แล้วก็ตัวรูชาร์จนะครับตัวแยกเป็นตัวตัวนี้ตกประมาณตัวละสามสิบบาทถึงห้าสิบบาทนะครับเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวเปลี่ยนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ใครจะเอาตัว ใครจะเอาแพรขึ้นมาก็ได้นะ ยกแพรขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆบัดกีเข้าบัดกีเข้านะครับก็ได้เหมือนกันแต่แบบนั้นสำหรับผมผมว่ามันยุ่งยากไปนะครับผมจะเอาแบบนี้ง่ายดี กล้องเลยโอเคอยู่นี่ใช่ไหม เคลียร์กาวเก่าออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอโน้ตบุ๊กกันนะครับ ตัวรูชาร์จก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตดูว่า แต่ว่าเวลาทำไมอัดกล้องมันมันเป็นฟ้าๆมองๆอ๋ออย่างนี้อย่างนี้ มันย้อนแสงเหรอ อย่างนี้นะครับ ขยายเต็มจอได้ไหม มันกดอัดก็ได้นะแต่ว่า ชัดพอๆกันนะครับมันเป็นกล้อง สี่ เค ตัวนี้ ผมพยายามปรับให้มันชัดกว่านี้ก่อนจะได้ไหม อันนี้คือชัดที่สุดแล้วนะครับเท่าที่จะชัดได้แล้ว สังเกตดูว่า ตัวรูชาร์จตรงนี้นะครับมีการ ปกติมันจะต้องมีพลาสติกคลุมครอบอยู่นะครับอันนี้คือเขาน่าจะมันไหม้เลยนะนี่ครับมันถือว่าไหม้เลยตัวนี้คือรูชาร์จไหม้เลยนะครับต้องเปลี่ยนก่อนจะเปลี่ยนเราก็ต้องเคลียร์กาวรอบๆก่อนนะครับเคลียร์กาวในลักษณะนี้ก่อนนะครับตรงนี้จะมีกาว ตรงดำๆตรงนี้คือกาวนะครับกาวมันเป็นกาว ยู วี ที่เขาแปะมาจากโรงงานเพื่อให้มันแน่นนะครับเราก็ต้องเคลียร์ออกก่อน จะมาเริ่มกันเลยครับ เราจะใช้เป็นหัวแรงนะครับในการเคลียร์กาว เราจะมายกตัวรูชาร์จขึ้นเลยนะครับ เป่าให้หาง hot air ออกไปข้างนอกนะครับบังไม้ไว้ด้วยหาอะไรบังไม้ไว้ด้วย ใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวขันน็อตไว้เลยนะ ร้อยน็อตไว้ก่อน ทีนี้ก็ เอาช็อตแอร์นะครับเป่า เดี๋ยวนี้ ครับอันนี้ก็เป็นสภาพภายในเครื่องของลูกค้านะครับ หลังจากเราเปลี่ยนตัวรูชาร์จใหม่เข้าไปนะครับทีนี้ผมก็จะเอากาวเป็นกาว ยู วี นะครับกาวแข็งที่ที่ใช้ซ่อมวงจรนะครับเคลือบไปเลยนะครับให้มันเหมือนเดิมให้มันแน่นที่สุดนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะมา ลองชาร์จแบตดูนะครับ เดี๋ยวผมใส่จอเข้าไปก่อน เสร็จแล้วนะครับเครื่องนี้ผมประกอบไปเราแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนถามว่าเปลี่ยนแพก็ง่ายกว่าไหมเปลี่ยนแพก็มันแล้วแต่มุมมองนะครับเปลี่ยนแพต้นทุนต้นทุนเราซื้อแพมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับหลายร้อยนะครับ เราก็จะใส่ใส่น็อตเข้าไปนะครับน็อตยึดจอ โอเคครับประมาณนี้ ให้ได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียบสายเข้าไปเลยนะครับ เข้าไหมนะโอเคเข้านะครับถ้าเสียบสายชาร์จแล้วเครื่องเปิดเองแสดงว่าชาร์จแบตเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัว รูปแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับขอขออนุญาตเซ็นเซอร์หน้าลูกค้าไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นภาพหน้าจอของลูกค้านะครับตัวนี้ เข้าปกตินะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จแบตเข้าเรียบร้อย แนวทางนี้ก็สามารถนำไปแก้ได้หลายรุ่นนะครับเพราะว่าตัวแผงชาร์จหรือว่าอันนี้อีกเครื่องนึงนะครับก็เลยกันเดี๋ยวผมจะให้แนวทางนะครับว่า ถ้าเราเปลี่ยนแบบนี้ได้มันจะ save ต้นทุนยังไงนะครับไอ้พวกนี้เป็นของคนละเครื่องกันนะครับของอีกอีกเครื่องหนึ่งผมทำผมทำหลายเครื่องพร้อมกันนะครับ อันนี้เป็นตัว รูชาร์จนะครับของ iPhone ล้วนๆเลยผมก็จะใส่ถาดไว้อย่างนี้นะครับเป็นกล่องนะครับมีทั้งของ Android Type C Type C นี่สต็อกแทบทุกรุ่นเลยนะครับ ส่วน iPhone iPhone ผมสต็อกทุกรุ่นเลยนะครับแต่แต่จะสต็อกไม่เยอะนะครับสต็อกอย่างละหนึ่งถึงสองแค่นั้นพอถ้ารุ่นไหนเราเจอบ่อยๆนะครับเช่นเจ็ดพัทแปดพัทเอ่อ X X R หรือว่า เอ็กซ์ เอส Max หรือว่าสิบเอ็ด สิบสองอะไรอย่างนี้คือเจอบ่อยเราต้องอย่างละสองนะครับอย่างเช่นตัวนี้เจ็ดพัทนะครับเจ็ดพัทผมก็สองไว้เลยนะครับ อ่าสต็อกไว้นะครับก็ไอตัวรูชาร์จเจ็ดพัทนะครับมันเป็นแบบไหนมันมันจะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมมันจะใช้รวมกันไม่ได้นะครับมันจะเป็นของใครของมันอยู่นะครับแบบนี้ถ้าเป็นเจ็ดพัทนะครับเจ็ดพัทก็จะเป็นแบบนี้ ส่วน ไอ แปด นะครับ ผมก็จะเอาไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ ก็จะเป็น เป็นแบบของเขาเลยนะ มันไม่สามารถใช้รวมกันได้นะครับ เพราะว่าบล็อกขันบล็อกขันน็อตมันจะไม่เหมือนกันนะครับ บล็อกขันน็อตตัวนี้มันจะไม่เหมือนกัน บางรุ่นจะมีสี่รู บางรุ่นจะมีสองรูนะครับ แล้วก็ขนาดจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นของ iPhone นะครับ ตัวรูชาร์จนะครับ เราผมก็จะสต็อกไว้อย่างนี้ทุกรุ่นเลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนแบบนี้เราจะมีกำไรที่เยอะขึ้นนะครับ แต่มันอาจจะยุ่งยุ่งยากตอนบัตรกีใหม่ ตอนตอนบัตรกีหน่อยนะครับ มันก็แล้วแต่คนนะ แต่สำหรับผมผมก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วก็ถือว่าไม่ยุ่งยากมากนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่อันนี้เป็นแปดพัทนะครับ เป็นรูชาร์จแปดพัทที่เราเพิ่งเปลี่ยนไป ถ้าแปดพัทจะเป็นสี่รูอย่างนี้นะครับ อ่าแปดพัท เครื่องที่เปลี่ยนรูรูเครื่องที่เปลี่ยนรูชาร์จแล้วมันคุ้มค่ากับการเปลี่ยนครับ จะเป็นตั้งแต่ iPhone เจ็ดพัทขึ้นมาครับ ถ้าเป็น iPhone เจ็ด ธรรมดาจะไม่มีตัวนี้แยกย่อยขายนะครับ ถ้าเป็น iPhone เจ็ด ธรรมดาลงไปจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นตัวพร้อมอ่าตัวยกแพเลยนะครับ ต้นทุนก็จะอยู่ประมาณตัวละไม่เกินห้าสิบบาทนะครับ แบบนี้แล้วแต่ตัว แต่ถ้าของ iPad ก็ตัวละห้าหกสิบก็มีอยู่นะ อันนี้เป็น สิบสอง นะครับ ของ iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง จะเป็นแบบนี้ สังเกตว่าจะเป็นสองรูแบบนี้แล้วก็อีกสองรูข้างล่างนะครับ ทั้งหมดคันสี่รู iPhone สิบสอง พวกสิบเอ็ด สิบสอง อะไรอย่างนี้ผมอย่างสต็อกไว้อย่างละสองนะครับ อันนี้ iPhone X iPhone X นี่เจอบ่อยนะครับ สต็อกไว้อย่างละสอง ถ้าท่านไหนหารูชาร์จไม่ได้ก็สามารถทักมาขอแบ่งกับผมได้นะครับเดี๋ยวผมแบ่งให้แบ่งขายให้นะครับ อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ iPhone สิบเอ็ด พี เอ็ม พี เอ็ม ก็คือ Pro Max Pro Max ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนกันนะ แต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกัน อันนี้เป็น สิบเอ็ด ธรรมดา สิบเอ็ด ธรรมดานี่เยอะเลยสามตัวนะครับสามตัว สิบเอ็ด ธรรมดากับ สิบเอ็ด Pro Max ใช้ไม่ได้ใช้ตัวรูชาร์จเดียวกันนะครับ ถามว่าไอ้พวก iPhone สิบเอ็ด Pro Max นี่สำคัญเลยคือต้องมีติดร้านไว้เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนมันต้องใส่แพรแท้เท่านั้นนะครับมันถึงจะจบให้เป็นสิบเอ็ด Pro Max นะครับ คือมันต้องมันมันต้องเวลาเวลาจะซ่อมสิบเอ็ด Pro Max คือต้องต้องซ่อมแบบเปลี่ยนอะไรเท่านั้นจะเปลี่ยนยกชุดไม่ได้นะครับ พวกนี้นะครับ อันนี้เป็น เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เอส นะครับ เอ็กซ์ เอส นี่ไม่ค่อยเจอเอาตัวเดียวพอ เอ็กซ์ เอส ตัวเดียวพอนะครับ น่าจะเหมือนกับ iPhone X หรือเปล่า เอ็กซ์ เอส นะครับ อันนี้เป็นเอาแปดพันเราดูไปแล้ว อันนี้เป็น สิบสาม สิบสาม ธรรมดา อ๋อ สิบสาม ทุกรุ่นคำว่า สิบสาม ทุกรุ่นหมายความว่า สิบสาม ธรรมดา สิบสาม mini สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max คือใช้ตัวเดียวกันหมดแบบเดียวกันหมดนะครับ ผมก็จะเขียนไว้อ่าบางบางรุ่นมันใช้มันใช้กับรุ่นอื่นได้นะแต่บางรุ่นมันใช้กับรุ่นอื่นไม่ได้ต้องซื้อแยกย่อย อ๋อ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยสิบสี่ Pro Max นะครับ สิบสี่ Pro Max นี้สต็อกไว้สามตัว เพราะว่าเจอค่อนข้างบ่อย สิบสี่ Pro Max ก็จะเป็นลักษณะนี้ตัวรูชาร์จเขานะครับ อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็น สิบสอง Pro สิบสอง Pro นะโอ้ย สิบสอง Pro นี้รูชาร์จจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น สิบสี่ ธรรมดานะครับ มีทุกรุ่นนะคนอ่ารูชาร์จ iPhone นะครับ มีทุกรุ่น อันนี้เป็น เอ็กซ์ เอส Max นะครับ เอ็กซ์ เอส Max นี่ไม่ค่อยเจอ แต่ก็ต้องมีติดไว้นะครับ ถ้าหมดค่อยสั่งนะครับ ถ้าได้เปลี่ยนหนึ่งตัวก็คือสั่งใหม่เรื่อยๆ อันนี้เป็น Air Air สี่ Air สี่นี่เจอบ่อยนะครับ ต้องมีติดไว้ Air สี่ Air ห้า น่าจะใช้ด้วยกันได้พวกนี้นะครับ ต้องมีติดไว้นะครับรูชาร์จ iPad แล้วก็มี Android ก็มีอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยไปดู Android ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปที่เปลี่ยนของ Android คลิปนี้เราเปลี่ยนของ iPhone ก็ดูของ iPhone ไปก่อนนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูผลงานที่เราเปลี่ยนไปนะครับ ชาร์จขึ้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ จาก สี่สิบสาม นะครับ เข้าปกตินะ ถอดออกนะครับ ถอดออกแล้วก็เสียบใหม่ก็จะเข้าง่ายนะครับ โอเคครับผม ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ